เหมือนน้ำมันหอมระเหยมากเลยเนี่ยครับเนี่ย ที่เป็นชั้นที่เป็นชั้นจากเนี่ยจาก ไฮโดรโซนจะใสกว่า น้ำมันหอมระเหยจะ จะจะเข้มเข้มกว่า แต่สีจะไม่ออกเหลืองหรือออกจางออกเหลืองสีจะใสอ่ะแต่ใสแต่ว่าเข้มข้นกว่า กว่าของเหลวหรือกว่าไฮโดรโซนนะครับ พอดีตอนนี้มันช่วงเย็นเพิ่งกลั่นเมื่อ บ่ายสองโมงสี่สิบห้าสองโมงสี่สิบห้านะครับ ก็ว่ากะว่าไม่ได้กะที่ว่าต้องเก็บไฮโดรโซกี่ลิตรแต่ตอนนี้เก็บไฮโดรโซไปแล้ว หนึ่งจุดเก้าสามเจ็ดสี่ ลิตรกว่าแล้วแต่ว่า ไม่มั่นใจว่าภายใน หม้อกลั่นเนี่ย ใบใบของใบฝรั่งเนี่ยมันสุกสุกสมบูรณ์ดีหรือยังสุกอ่ะ เหมือนข้าวสุกอ่ะเหมือนทำอาหารให้สุกเนี่ยเนื้อสุกอ่ะ ใบฝรั่งมันสุกสมบูรณ์ดีหรือยังมันคลายคลายน้ำมันหอมระเหยคลายสารต่างๆคลายส่วนประกอบองค์ประกอบต่างๆที่ผสมอยู่ในใบออกมา ในรูปของสาร ของโมเลกุล <laughs> ออกมากับไอลอยก็มากับไอหรือยังหรือหมดหรือยังเนี่ย ไม่มีคำตอบก็ต้องทำแต่ว่า เอามาถ่ายสดให้ดูพอดีสมาชิก แจ้งมาทางกลุ่มไลน์ว่า อยากจะติดตามขออนุญาตติดตามไม่ต้องขออนุญาตครับอนุญาตเลยครับติดตามได้เลยครับวิเคราะห์วิจารณ์ศึกษาร่วมกันได้เพราะว่า ไม่มีใครทำมาเผยแพร่แล้วก็ นำเสนอเพื่อให้เกิดการศึกษาแลกเปลี่ยน และนำไป ทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ต่อไปได้นะครับ อันนี้แค่ใช้ใบ ใบ ฝรั่งนะครับ อยู่บ้านเฒ่าเผาถ่านลาวไปจีนหรือลาวทั่วไปเรียกบักสีดาบักสีดา ไม่รู้พันธุ์อะไร นี่ใบฝรั่งประมาณสามกิโลนะ ไม่ถึงสามกิโลดี สองจุดเก้า กว่ากว่ากิโลเนี่ย ยังได้เห็นน้ำมันหอมระเหยขนาดเนี้ย เทียบบัญญัติยานต่อไปเลยว่า สามกิโลยังได้เห็นขนาดเนี้ย ถ้าหกกิโลก็จะเห็น มากกว่านี้อีกหนึ่งเท่าตัว แล้วหอกลั่นอาจจะใส่ได้ครั้งละสักหกกิโลหรือแปดกิโลเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้น ทำให้เฒ่าเผาถ่านต้องเกิดความอยากขึ้นมาอีกแล้ว อยากจะ ให้มันเห็นได้เยอะกว่านี้ก็คือต้องอัดลงไปให้เต็มความจุใส่ถุง เปลี่ยนถุงใหม่นะครับผ้า ผ้าสาลูต้มได้ไม่กี่ครั้งผุตอนนี้ทางปรึกษาผู้ที่เขามีความชำนาญที่จะทำลูกประคบ แล้วพวกที่ทำร้านขายผ้าบอกว่าที่เขาทำลูกประคบเขาใช้ผ้าอะไรเขาบอกว่าต้องใช้ผ้าดิบ ผ้าดิบสองร้อย ปอนด์อะไรสักอย่างสองร้อยปอนด์อะไรสักอย่างเนี่ย เปลี่ยนเป็นผ้าดิบนะครับ อย่างแน่นเลยแล้วก็สองชั้นสองชั้น เปลี่ยนวัตถุดิบ ที่จะทำถุงใหม่นะครับ ที่พูดนี่ก็คือ ต้องหาใบ ใบฝรั่งพันธุ์ใกล้เคียงกับที่นครนายกที่เอามาวันนี้ ให้ได้สัก อย่างน้อยสุดไม่ต่ำกว่าหกกิโลถึงแปดกิโลต่อการ ยัดลงไปในหม้อต้มให้เต็มความจุ ต่อ การกลั่นหนึ่งครั้งนะครับ มันถึงจะได้เห็นน้ำมันหอมระเหยที่มีเปอร์เซ็นต์มากกว่านี้ ที่มีเปอร์เซ็นต์ให้เห็น มากกว่านี้ว่างั้นเถอะ แต่อันนี้ก็ มีความ มีความเชื่อว่านี่คือน้ำมันหอมระเหยนะครับหรือว่าท่านใด ท่านใดเห็นว่าครับเนี่ยที่ปลายนิ้วผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย หนาๆเนี่ย มันน่าจะใช่เนาะ อ่ะตอบมาหน่อยใครดูอยู่ <laughs> เพราะครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับ ครั้งแรกในชีวิตของการกลั่นน้ำมันหอมระเหยจากใบ ฝรั่งหรือใบบักสีดาบ้านเรา ลาวปาจีน ใบฝรั่งครั้งแรกในชีวิตบันทึกไว้เลยว่าวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฒ่าเผาถ่านได้ทำการกลั่นน้ำมันหอมระเหยจากใบฝรั่ง หนัก ใบฝรั่งสดสดเก็บมาเมื่อเช้านี้ประมาณสัก สี่โมงเช้า เอามากลั่นบ่ายสองโมง ประมาณสามกิโล กลมๆแล้วก็ได้เห็นสิ่ง สิ่งที่ ได้เห็นสิ่งแปลกตาที่ปลายนิ้วนี้นะครับซึ่ง ซึ่ง อาจจะพูดได้ว่านี่คือน้ำมันหอมระเหยจากใบฝรั่งนะครับ ครับผมก็จะถ่ายให้ดู ถ่ายสดให้ดูต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้ดูความเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะต้องเปลี่ยนแล้วครับนี่ เต็มขวด หนึ่งจุดเก้า ลิตรแล้วเก็บไฮโดรโซนเก็บเปลี่ยนขวดครับ พอเปลี่ยนขวดก็ต้องเติมน้ำ ทุกครั้งที่เปลี่ยนขวดเก็บไฮโดรโซนต้องเติมน้ำครับดมดูกลิ่นหน่อย พอเติมน้ำลงไปในหม้อกัน อืมกลิ่นมันแปลกๆนี่ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรมันก็ไม่ใช่กลิ่นเหม็นมันก็ไม่ใช่กลิ่นหอมมันกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ กลิ่นเหมือนต้มต้มเนื้อต้มอะไรสักอย่างเนี่ยกลิ่นเหมือนต้มเนื้อ แต่ถ้าผมอาหารก็ไม่ได้กินเนื้อนะครับก็เลยบอกให้ถูกเหมือนเหมือนต้มเนื้อกลิ่นเหมือนต้มเนื้อ ลองขยี้ขยี้ใบฝรั่งดมดูครับ อ่ะ พอเฒ่าเผาถ่านเติมน้ำลงไป ของเหลวที่หยดลงมา ที่กำลังดูอยู่นั้นก็จะหยุดไหลนะครับของเหลวที่ไหลหยดลงมาก็จะหยุดไหล เพราะเฒ่าเผาถ่านจะเติมน้ำลงไปในหม้อต้มเพราะ กลั่นออกมาได้ไฮโดรโซไปเก็บไปขวด หนึ่งจุดเก้า ลิตรเมื่อกี้นี้ ก็เติมลงไป เฒ่าเผาถ่านจะไม่ จะไม่ตวงว่าเติมกี่ลิตรนะครับจะเติมไปจนถึงระดับน้ำล้นเกินของ ของระดับน้ำเจ็ดลิตร ที่ทำเอาไว้สำหรับหอกลั่น น้ำมันหอมระเหยตายักษ์รุ่นยี่สิบแปดลิตรนะครับเติมน้ำลงไปจนให้ล้นลงมาตรงก๊อก ที่ทำไว้นะครับ อ่า เต็มแล้วขึ้นมาแล้วครับ พอขึ้นมาแล้วพอมาถึงจุดระดับน้ำล้นเกินก๊อกที่ทำไว้ก็จะมีเสียงดังก็โลกนิดหน่อยก็ปิดนะครับ ปิดปิดวาล์วปิดก๊อกน้ำล้นเกินแล้วก็ นั่งดูต่ออีกประมาณสักไม่ถึง ห้านาทีหกนาทีก็กลั่นต่อนะครับ พอเราเติมน้ำมันก็ไม่มีของเหลวไหลลงมาก็จะเห็นสภาพที่ด้านบนของ คอขวดนี่นิ่งนิ่ง นิ่งๆแล้วก็จะเห็นแล้วคราวนี้เห็นว่ามันมีอะไรลอยอยู่ข้างบนของเหลวนิดนึงนะเนี่ย แต่มันจะยากตอนที่ไปแยกเอาเนี่ยแหละเพราะมันน้อยมันมีน้อย เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ได้แยกเอาง่ายๆหน่อยก็ต้องกลั่นให้ได้ ต้องใส่วัตถุดิบลงไปเยอะๆให้ได้ อย่างน้อยสุดต้องหกกิโลถึงแปดกิโลนะครับแห้งๆเปียกๆเนี่ย นี่มันน้อยแล้วเวลาแยก ไปที่กลัวแยกมันจะได้ ต้อง พิถีพิถันมาก ถึงจะเอาไอ้ตรงนี้ออกมาแยกมาต่างหากได้เนี่ย แต่ถ้าเผาถ่านว่านี่คือน้ำมันหอมระเหยนะครับใช่ไหม อ่ะสมาชิกท่านใดดูอยู่ ออกความเห็นมาด้วยครับ จิ้มมาทีทางไลน์ก็ได้ทางกลุ่มไลน์อ่ะ อันนี้ตั้งหน้ากล้องไว้ที่ระนาบเห็นใช่ไหมเห็นผิวบนอาจจะอยู่ในระนาบเดียวกันเลย เพื่อไม่ให้กล้องมันหลอก พยายามตั้งหน้ากล้องให้ได้อยู่ในระนาบ ไม่สูงกว่าไม่ต่ำกว่าพยายามให้เห็นเต็มผิว กันต่อไปเผื่อว่าเผื่อว่าเราไม่รู้ว่า ไม่ใช่ดูแค่น้ำมันแค่ไฮโดรโซว่าได้กี่ลิตรแล้วแล้วเลิกหรือกลิ่นหมดแล้วแต่ว่าดูว่ากลิ่นหมดถ้าไม่มีกลิ่น ต้องมั่นใจว่า ใบ ใบฝรั่งที่เราใส่ลงไปมันสุก มันสุกสมบูรณ์ดีจริงๆมันคลาย คลายสารต่างๆคลายน้ำมันหอมระเหยออกมาจริงๆหรือการสกัดหรือการกลั่นเอาน้ำมันหอมระเหยออกมาจากใบฝรั่งที่เราใส่ลงไปได้สมบูรณ์ดีจริงๆถึงหยุดถึงพอถึงเลิกกัน เพราะฉะนั้นก็จะ ก็จะสรุปไปอย่างนี้ว่า จะขอกลั่นต่อเพื่อให้ได้ไฮโดรโซอีกสัก หนึ่งจุดเก้า ลิตร หรือเกือบคือขวด ขวดเครื่องดื่มขวดขนาดจัมโบ้ของเขาอ่ะมันได้ หนึ่งจุดเก้า ลิตรหรือ หนึ่งจุดแปด ลิตร หรือ หนึ่งจุดเก้า ลิตรเนี่ยก็จะกลั่นให้เต็มเนี่ย แล้วก็หยุดแค่นี้นะครับหยุดแค่วันนี้ แล้วก็รอดูผลต่อไปนะครับผม ครับถ่ายทอดสดเลยเนี่ยสดให้ดูวันนี้เพิ่งกลับมา ตอนบ่ายพอกลับมาถึงก็รีบจัดแจง สองคนกับลูกสาว ช่วยกัน ตั้ง เตาตั้งหม้อกัน นะครับ ลูกน้องหยุดครับลูกน้องหยุดปีใหม่ เลยต้อง ถ้าเก็บไว้มันก็จะมีปัญหาเหี่ยวเฉา ตายนึ่งอีก ก็เลยต้องกันต่อ ไม่รู้ว่ามีใครดูอยู่หรือเปล่าครับถ้าดูอยู่ก็ช่วยรบกวนออกความเห็นมาด้วยครับว่า ท่านเห็นว่า ข้างบนนั้นอ่ามันเริ่มมีสีครับมันเริ่มเห็นสี พอมันนิ่งแล้วเริ่มจะมีสีแตกต่างครับออกสีเหลืองใสสีเหลืองอ่อนๆนิดๆนะครับผม ครับก็ มาตั้งกล้องถ่ายสดให้ดู ในช่วง นี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็คอยติดตามต่อไปหลังจากที่หยุด การวันนี้แล้วก็ เอาไปแยกเอา น้ำมันหอมระเหยออกจากไฮโดรโซล แล้วก็ดูว่าน้ำมันหอมระเหยจากใบฝรั่งประมาณเกือบเก้า สองจุดเก้า หกเก้าเจ็ด อ่ะตีซะว่าสามกิโลเนี่ย มันจะได้น้ำมันหอมระเหยสักเท่าไหร่นะครับคิดเป็นร้อยละคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะได้ไหมก็ลองดูนะครับผม แต่อย่างน้อยสุดก็ได้คำตอบว่า ว่า เราสามารถกลั่นน้ำมันหอมระเหยจากใบฝรั่งได้ เพราะที่กล้าพูดว่าเราสามารถกลั่นน้ำมันหอมระเหยจากใบฝรั่งได้ก็คือคุณสมบัติ ของ สิ่งที่เป็นน้ำมันเนี่ยน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะมีน้ำหนักเบาหรือ ความถ่วงจำเพาะของโมเลกุลของน้ำมันหอมระเหยจะจะมีความถ่วงเฉพาะน้อยกว่าของเหลวน้ำหรือไฮโดรโซลเพราะฉะนั้น น้ำมันพูดรวมๆน้ำมันจึงลอยอยู่เหนือน้ำพวกน้ำมันพวกน้ำมันพืชเอ๊ะน้ำมันพืชนี่ลอยเหนือน้ำไหม น้ำมันน่ะจะลอยอยู่เหนือน้ำจะมีน้ำหนักเบาอ่าพูดแบบชาวบ้านคือน้ำหนัก น้ำมันมันเบาอ่ะมันเบากว่าของเหลวหรือมันเบากว่าน้ำ แต่ถ้าพูด แบบนักวิทยาศาสตร์น้อยหนึ่งก็จะบอกว่าพูดถึงคำว่าถอพอถอพอความถ่วงเฉพาะ แต่พูดไปให้ตายก็มีประโยชน์หรอกครับไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ว่าถอพอเพราะเราก็ไม่รู้อยู่แล้วพูดไปก็ไม่รู้ว่าคืออะไรถอพอ ก็พูดกันว่า ส่วนที่เป็นน้ำมันน่ะน้ำหนักมันเบากว่า น้ำก็แล้วกันมันเบากว่าของเหลวอื่น น้ำมันก็เป็นของเหลวแต่มีน้ำหนักเบากว่า น้ำที่เป็นของเหลวเหมือนกันหรือไฮโดรโซที่เป็นของเหลวเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับผม ติดตามต่อไปนะครับผมขอยุติการถ่ายสด ช่วงนี้ของวันนี้เพียงแค่นี้นะบันทึกไว้นะครับเจอกันบันทึกเลยว่าวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเฒ่าเผาถ่านได้ทำพิธี กลั่นน้ำมันหอมระเหยจากใบฝรั่งหรือใบบักสีดา ครับผมสวัสดีครับ